Imāni mayaṃ bhante.
Imāni mayaṃ bhante.
Matakabhattāni.
Matakabhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Matakabhattāni.
Matakabhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Matakakassa ceva.
Matakakassa ceva.
Amhākañca.
Amhākañca.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
Nibbānāya ca.
Nibbānāya ca.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกภัต
มัตตกภัต
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งมัตตกภัต
ซึ่งมัตตกภัต
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
ของผู้ล่วงลับ
ของผู้ล่วงลับ
และของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ